วันนี้เดินทาง เข้ามาในสวนนะเพื่อเอาไม้ที่ แช่น้ำไว้เอาขึ้นมา
มองทอดสายตาไป
เพื่อ จะนำขึ้นมาทำคอกนะคอกวัวนะ นะครับ ก็ได้แช่ไว้ที่สระนี่แหละ ฝนตกเมื่อคืนนะฮะทำให้น้ำมันขึ้นมา ก็ได้อยู่สักประมาณสี่เมตรได้ โนจอตรา โนจอตราเอง อ๋อโยนี่เองดอลจังลังมู
อืมเกาะมือครับ
อ่ะ เราคอยดูว่าเจ้าขึ้นแบบไหนนะ
อือ โอ้สุดเลยเดี๋ยวตำรวจ
มันเป็นกี่ชื่อใต้เนี่ยทมอร์ มีแต่หินนะฮะข้างล่าง อ่ะ อันนี้พอลงไปแล้ว เพื่อเอา ไม้ที่เอาลงไปแช่เนี่ย ขึ้นมา ตื่นเจี๊ย ตื่นเจี๊ย เออสโลเลย ลงมาแล้วนะฮะลงมาแล้ว <coughs> โยตุตรา พอจะพอตึโอเคบัด นี่ฮะไม้ที่แช่ไว้ แช่เพราะว่าไม่ให้มอดมันกินนะ อยู่แล้วมวยมาลองมวย
ได้นะจับช่วง
ตรงใดนะ ยังเจ้า
เรื่องเราเก็บนะ ที่ใจ แต่โอ้โหจะพอที่ ที่น่าจะสวย เอาเดิมมาเด้
อะ
ไปเอาเดิมตัวตรงเรา
ไม่ได้มา
มาจุดนึก
อ๋อ
เองที่เราโต
ประมาณจะได้จังอ๋อ
ไอ้ใบใบเอาบุญไหนที่เราบาดตัวปี
มันติดปีติด ลักษณะการแช่ก็คือไม่ให้มอดมันกินนะฮะ ไม่ต้องมาใช้อะไรนะเรียกสารเคมีเชนตรงเชนไดกันมอด เพื่อช่วยให้เนื้อไม้อยู่ยันขึ้นฮะเพื่อกำจัดพวกศัตรูพืชที่ศัตรูพืชศัตรูไม้ ให้มันกัดกินกับเนื้อไม้ ลดการใช้สารเคมีฮะ ฝนตกเมื่อคืนนะเนี่ย สภาพแบบที่เห็น ดินก็เลยนะ ไหลลงมาแล้วก็ถม ไม้ที่ฝังไว้ข้างล่าง จะทำให้การกู้เอาขึ้นมา ก็จะยากนิดหนึ่ง เพราะโคลนมันลึกฮะ เมื่อสักครู่เอาคืนไปแล้วนะฮะสอง สองชุดนะหรือสองมัดเหลืออีกสองมัดนะฮะ ด้านล่าง
นี่ กอบกิโลลาน
หนึ่งระบบปูใคร เอายาก เอาขึ้นยากหน่อย โคนฝั่งดึกฮะ อ่ะเริ่มขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ มาวันนี้เวลาเจริญลาน อันนี้เจริญนะ นี่ปลานโอเตระนุย
ลา
ปลาน หลังจากเอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะได้ไม้มาประมาณนี้นะฮะ นี่ เอามาทำนะครับกระต๊อบบัวนะฮะ คอกวัวนั่นเอง นี่ฮะ เหนื่อยเอาการอยู่นะ สำหรับบ่ายนี้บ่ายวันนี้ก็เดี๋ยวขออำลาตัวไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันอีพีหน้าฮะวันนี้เหนื่อยมากๆฮะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน